บาดแผลนี่คุณไปได้ที่ไหนมา
ฮะก็หมูเหมือนกัน แต่คืนน่ะเมา ฮะไปตกที่ไหนก็ฮะก็หมูจำมาได้
เออ
แต่ฮะเจ็บ
เออ
แต่
เอาแล้วไปด้วยใครอ่ะ
หมูไข่มาส่งหมู ฮะจำมาได้
เออ แต่จำจุดตกมาได้อะ
มาได้
จำจุดตก
เอามาเจ็บขี้ข้าง โอ้
มาได้
ฮะไปตกอย่างใดฮะยังหมู
นะ
แต่ฮะเจ็บขี้ข้าง
ก็เข้าใจก็ไป ไปด้วยใครก็บอกรู้จัก
เออ
เอาไปพอจุดตกด้วยกันบอ
ฮะหมู
ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางข้างตางเนี่ยนะ
ฮะหมู
เอาไปตรวจสอบไปกันบอจุดตกทางใดอย่างเครื่องบินนะกะ
โอ้มาต้องไป
เครื่องบินมันกับมี
มาต้องไปตรวจสอบอะ
อย่าง
ฮะจำมาได้
จำจุดตกมาได้เลยกะ
เออ
ครับ
เจ็บ